สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับกับสวัสดีพี่น้องช่องทาง YouTube ทุกคนด้วยนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียวมัดรวมสี่นอยนะครับผมงวดประจำวันที่ห้านะครับเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้นะครับ สูตรเม็ดเดียวเด่นห้าเด่นสามนี้ถือว่า ถือว่ามาทั้งสองตัวเด่นนะครับถือว่ามาทั้งสองตัวเด่นเนาะมาดีด้วยนะครับผม ในในเด่นห้าก็มาดีนะครับเด่นสามก็มาในตัวเน้นนะครับก็ ดีใจกับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่เอา ตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุป ผลของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับก่อนจะไปรับชมวันที่ห้านะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้นะครับนอยเฉพาะกิจนะครับสอง สอง สามกับเก้า เจ็ด เก้า เจ็ด นี้หลุดไปนะครับเก้า เจ็ด สอง สาม นี้มาเข้าสาม สองตัวกลับเนาะเข้าแค่สายวิ่งสายลูดนะครับในนอยแรกนะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับสอง สามนะครับผม นะครับเข้าแค่สายวิ่งสายลูดนะครับ ส่วนนอยพิเศษนะครับแปด สี่ ห้ากับเจ็ด เก้านะครับ แปด สี่ ห้ากับเจ็ด เก้านะครับเจ็ด เก้านี้หลุดไปเนาะออกตัวเดิมอีกแล้วเก้า เจ็ด เจ็ด เก้านะครับส่วนสี่ ห้านี้มาเข้าในเด่นห้านะครับถ้าใครเอาห้าไปวิ่งลูดนี้มานะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไว้ในคลิปนะครับถ้าใครไม่ชอบสามก็ห้าไปวิ่งลูดนะครับ ก็จะเข้าในสี่ ห้านะครับห้า สี่เนาะ นะครับผมส่วนจับคู่ไม่มีนะครับ ส่วนนอยปกตินะครับสาม สาม ศูนย์กับหก ห้านะครับหก ห้าหลุดไปนะครับส่วนพระเอกเราก็มาในเลขบนนะครับสามศูนย์ตรงๆเลยนะครับ สามศูนย์เนาะผมเน้นให้ตรงๆนะครับ ก็เข้าไปในนอยปกตินะครับผมส่วนสามตัวก็เกือบแตกนะครับตัวเดียวอีกแต้มเดียวอีกแล้วสี่ สาม ศูนย์อันนี้สาม สาม ศูนย์ มันน่าเจ็บใจนะครับเนาะ นะครับตัวเดียวอีกแล้วนะครับส่วนสามตัวเนี่ยผมใช้แค่สองชุดเองนะครับ ก็ถือว่าเฉียดฉิวนะครับหลาย เกือบทุกวันนะครับเนาะถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามผมก็ ลองไปย้อนรับชมมึงได้เนาะก็เฉียดเกือบทุกวันนะครับ ส่วนนอย วี พี นอย วี พี นี้หลุดนะครับหลุดนะครับผม ก็สรุปแล้วนะครับสรุปแล้วผมเน้นไปในนอย พิเศษแล้วก็ปกติเนาะเด่นพิเศษนี่มาเด่นห้านะครับส่วนปกตินี้มาในเลขบนนะครับสามศูนย์ตรงๆนะครับเฮ้ยมาถูกเนาะถูกไปเขียน กากบากซะงั้นนะครับ ถูกนะครับผมมาในนอยปกติเนาะถึงจะมาในนอยเดียวนะครับแต่ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับเอาที่ผม เน้นให้เนาะก็จะมีสี่คู่นะครับ ก็จะมีสี่คู่นี้ก็ ก็ถือว่ามานะครับเนาะสี่คู่เนาะก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับพี่ๆทุนน้อยนะครับ สำหรับพี่ๆทุนเยอะก็เอาไปวิ่งรูดได้นะครับก็ทั้งสองตัวเด่นเนาะ ห้าก็มาทั้งนอยพิเศษและก็ นอยปกตินะครับ ก็ผ่านไปนะครับสลับแนวทางเมื่อวานนี้เดี๋ยวเรามารับชม ของวันที่ห้านะครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม รับชมแล้วถ้าไม่ชื่นชอบตัวเลขก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น ตัวเด่นในวันนี้นะครับผม ตัวเด่นในวันนี้ ผมยังชอบ ผมยังชอบสามอยู่นะครับผมให้ไปเก้านะครับแล้วก็ สามนะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับผมยังชอบ สามอยู่นะครับถ้าใครไม่ชอบสามก็เอาเก้าไปวิ่งลูดได้นะครับผม หรือว่าเอาเก้าไปจับคู่กับ กับตัวเลขที่อยู่ในใจ พี่ พี เอฟ ซี ก็ได้นะครับเนาะ สามก็จะมีสามศูนย์นะครับ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้านะครับผม ส่วนในหลักร้อยนะครับ ส่วนในหลักร้อย เดี๋ยวนะครับขอคิดเวลาแป๊บหนึ่ง อันนี้ผมไม่ได้คิดคำนวณมาเลยนะครับก็คือคิด ตรงๆตอนนี้เลยเนาะนะครับหลักร้อย เดี๋ยวนะครับแป๊บ หลักร้อยผมให้ไปที่ศูนย์ก็แล้วกันนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่ศูนย์เนาะ ก็จะเป็นนะครับ ศูนย์สามศูนย์นะครับ ยังชอบศูนย์อยู่เนาะศูนย์สามศูนย์แล้วก็ ศูนย์สามศูนย์แล้วก็ศูนย์สาม เก้านะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนจะเน้นให้ในนอยนะครับ ในสูตรแรกนี้ก็จะเน้นให้เป็นนอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษแล้วก็นอย ปกติ นะครับผมถ้าพี่ๆเพื่อนๆชอบจะตรงกันก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับถ้าไม่ชอบก็เอาไปเป็นแนวทางนอยเฉพาะกิจหรือว่านอย วี ไอ พี ได้นะครับ สำหรับตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ เนี่ยนะครับตัวที่ผมจะเน้นให้ก็จะมี ก็จะมีสี่คู่นะครับผม ก็จะมีสามศูนย์นะครับผมยังชอบสามศูนย์เหมือนเดิมนะครับเมื่อวานนี้ออกสามศูนย์นะครับวันนี้ก็อาจจะออกศูนย์สามก็ได้นะครับก็ไม่แน่นะครับ แล้วก็สามเก้านะครับผม สามเก้า สามเจ็ด สามเจ็ดสามเจ็ด สามสี่นะครับ ส่วนสามตัวก็ ศูนย์สามเก้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบใจตรงกันก็ เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับอย่างที่บอกถ้าใครไม่ชอบสามนะครับก็เอาเก้าไปวิ่งลูดนะครับหรือว่าเอาเก้าไปจับคู่กับ ตัวเลขที่อยู่ในใจพี่ๆ เอฟ ซี ได้นะครับผม ก็ย้ำตลอดนะครับแนวทางมีหลุดมีเข้านะครับ รับชมแล้วชื่นชอบค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับรับชมแล้ว ถ้าคิดว่าสามไม่น่ามาก็ไม่ต้องตามผมนะครับเพราะว่าผมก็ คิดคำนวณแล้วก็คือได้ตัวที่ชอบนะครับก็มาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เนาะนะครับก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะมาตัวนี้นะครับแต่ว่าก็คือเราชอบอยู่ในใจเรานะครับแต่ก็แต่ก็มานะครับพี่ๆ เอฟ ซี เนาะก็น้อยนักที่ ที่จะไม่มานะครับสำหรับแนวทางฮานอยนี่ลองไปย้อนรับชมมึงได้ดูได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับมีโชคมีลาภในแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับผมก็ลุ้นแนวทางหวยฮานอยแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจนะครับรับชมแนวทางหวย ลาวพัฒนานะครับให้ ผมด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ลาวพัฒนานะครับก็เดินไม่ค่อยดีนะครับย้ำตลอดนะครับพี่ๆ เอฟ ซี เนาะอันไหนไม่ไม่เข้าก็คือก็ไม่เข้านะครับก็ผมก็บอกตลอดเนาะไม่ใช่ว่าไม่เข้าก็ยังบอกว่าเข้านะครับ ก็คืออยากให้พี่ เอฟ ซี เนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันไหนไม่เข้าก็ไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับรับชมเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ